Somebody like me.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by May PJ <coughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้เมย์ขออนุญาตมาแนะนำนะคะ ในส่วนของ วิธีไม่เชิงว่าช่วยเหลือนะทุกคน แต่ว่า มันเป็น พื้นฐานของ สิ่งที่เมย์คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรับทราบเอาไว้หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้เห็นนะคะ เพราะว่าเกิดวันหนึ่งมันเกิดปัญหากับ EA Launcher ตัวเนี้ย EA App ตัวใหม่ยังไงเนี่ย เราจะได้เข้ามาดูหรือว่าเข้ามาสามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไร แก้ปัญหาพื้นฐานได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในส่วนนี้มีอะไรบ้างนะคะ เมย์ขออนุญาต อิงนะคะ อิงเป็น จากหน้าเว็บนะคะของเว็บ เว็บ simcommunity.info นะคะ อันนี้คือที่มาเลย เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ เว็บภาษาอังกฤษให้นะคะ อันนี้เมย์ขออนุญาตมาชี้แจงเป็นแบบภาษาไทย ไม่แน่ใจว่ามีใครแจ้งหรือยัง แต่ว่าส่วนตัวเมย์เนี่ยก็ไม่เคยทำ มาก่อน นะคะ เนื่องจากเมย์ไม่เจอปัญหาไง แต่ทุกคนเจอ นะคะ ก็เลยลอง นำมาบอกต่อดูนะคะ เผื่อมันเป็นทางออกอีกทางหนึ่งที่เราสามารถเข้าใจมันได้มากขึ้น เนื่องจากมันใหม่จริงๆสำหรับ EA App นะคะ โอเคค่ะ สำหรับกรณีของ EA App นะคะ บางท่านเนี่ยมีเขาเรียกว่า มีปัญหา ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างปัญหา ที่ เจอหลายๆเคสนะคะ แล้วก็ที่ Sim Community ก็เขียนไว้นะคะ ค่อนข้างตรงกับที่เมย์เจอ ทุกคนถามเข้ามาเหมือนกัน นั่นก็คือ EA App เนี่ย บางครั้งอยู่ในโหมดออฟไลน์ EA App ไม่ยอมอัปเดต เอง นึกออกไหม เหมือนแบบสมมติมี patch หรืออะไรหรือต่างๆ ไม่ยอมอัปเดตเอง เกมไม่ยอมดาวน์โหลด นึกออกไหม คือปกติถ้าเราแบบ ตัดบัตรหรืออะไรไปแล้ว จริงๆเกมมันต้องมาเลย คือไม่เกี่ยวกับการรอชำระเงินนะ แต่หมายถึงว่า เกมอะพอมันชำระเงินขั้นตอนต่อไปมันก็คือการดาวน์โหลดหลังที่มันแอปพูฟทุกอย่างแล้ว แต่มันไม่ยอมโหลดเข้ามาให้สักทีอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นกรณีที่กำลังดาวน์โหลดเกม อัปเดตเกม อัปเดต patch อยู่ แต่มันไม่คืบหน้าเลยอะเปอร์เซ็นต์แบบ เหลืออีกนิดนึงอะคือแบบอีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว แต่แบบว่าสุดท้ายมันก็คือแบบนิ่งไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็คืออีกเคสหนึ่งที่เกิดขึ้น หรือจะเป็นกรณีที่เกมเนี่ยหายไปจากคอลเลกชัน คอลเลกชันของเราก็คือตัวนี้ คือคอลเลกชันมันก็จะเป็นก็คือพูดง่ายๆคือเกมของเรา อย่างของเมย์เนี่ยเกมมี 2 อัน เมย์มี Steam กับฝั่ง Steam จะเป็น Need for Speed แล้วก็ฝั่ง EA โดยตรงจะเป็น ตัวThe Sims ซึ่งบางคนเนี่ยมาดูในคอลเลกชัน เอ้าทำไมตัวเองไม่มีเกม อันนี้ก็มีเคสอยู่เหมือนกัน หรืออาจจะมีปัญหาอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ เราอาจจะไม่สามารถฟันธงได้ว่าวิธีนี้จะเป็นการทำให้หายโดยแบบ ในทุกเคส แต่มันคือพื้นฐาน ของการเริ่มต้นนะคะ ว่าถ้าเกิดแก้ปัญหาใดๆไม่ได้แล้ว ลองวิธีนี้ก่อน แล้วเราค่อยเป็น step ต่อไปว่าปัญหานั้นเป็นยังไงต่อนะคะ อันดับแรกคือให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่ Launcher ของ EA App เลยนะคะ ตามที่เมย์โชว์อยู่ตอนนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ขีด 3 ขีดข้างบน เห็นเนาะ ขีด 3 ขีดข้างบนมุมซ้ายมือนะคะ มุมเลย มุมสุดเลยนะคะ หลังจากนั้นไปที่ความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือนะคะ ใครยังไม่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเปลี่ยนได้เลยนะ ขออนุญาตพักนิดนึง เปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้กดไปที่ชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็ตั้งค่า หลังจากนั้นไปที่แอปพลิเคชัน เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยก่อนได้เลย จะได้ดูได้ง่ายๆนะคะ ต่อนะ ขีด 3 ขีดค่ะ ไปที่ส่วนช่วยเหลือ หลังจากนั้น ไปที่กู้คืนแอป การกู้คืนแอปแบบนี้นะคะ มันคือใช้คำว่าอะไรดีอะ ถ้าในความหมายที่ Sim Community พูดถึงเนี่ย มันก็คือการ ล้างไฟล์ cache นะคะ ล้าง cache ของ EA App ก็คือตัวแอปของเขาเองนะ ทีนี้ เราใหม่กับตรงนี้มาก เมย์เองก็ไม่เคยล้าง cache อะไรกับตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็มาสอนแล้วก็อ่านมาแล้ว แล้วก็สอนแล้วก็ทำไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการล้างไฟล์ cache กรณีที่ มันมีปัญหาใดๆนะคะ แล้วนั่นแหละจิปาถะที่เมย์พูดไปทั้งหมด ให้เรามาล้างไฟล์ cache ตรงนี้ดู กดล้างไฟล์ cache ได้เลย เกมมันก็จะตัวแอปนะคะ มันก็จะเหมือนแบบ restart ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง นะคะ ซึ่งเราก็รอมันแป๊บหนึ่ง มันกำลังจะ connect นะคะ อันนี้คือเป็นวิธีล้างไฟล์ cache กรณีที่มัน พูดง่ายๆก็คือมันเอ๋ออะ ภาษาง่ายๆก็คือมันเอ๋อ ถ้ามันเอ๋อก็คือเนี่ยแหละ วิธีที่เมย์บอกมันก็คือการล้างไฟล์ cache ในแบบ เบื้องต้นนะคะ เป็นการเหมือน restart แอปอะ แต่ล้างไฟล์ cache ก็อย่างที่บอกคือมันมีหลายปัจจัยเนาะ หมายถึงบางคนเป็นเรื่องของออฟไลน์ บางคนก็คือเกมไม่โหลด โหลดจะเสร็จแต่ไม่เสร็จสักทีใดๆอย่างเงี้ย ก็คือให้มาทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกเคสหนึ่ง เขาได้แจ้งไว้นะคะ Sim Community ได้แนะนำเอาไว้ว่า กรณีที่เราเข้ามาใน EA App ไม่ได้เลย พี่หนูล็อกอินยังไม่ได้เลยค่ะ หนูจะมาล้างไฟล์ cache ในตัวแอปมันได้ยังไง อันเนี้ยกรณีที่เกิดการเข้าไม่ได้นะคะ ให้เขาแนะนำว่าให้ใช้วิธีเข้าไปที่ Start Menu อ่ะ Start Menu ของทุกคนอะมุมขวา มุมซ้ายล่างของทุกคนใช่ไหม มุมซ้ายล่างของทุกคน แล้วเลื่อนไปที่ตัว EA เห็นไหม เห็นคำว่า EA ไหม เหนือหัวเมนี่นะ EA แฟ้มน่าจะมีทุกคนน่าจะมี หรือถ้าไม่มี search เอาได้นะคะ ในนั้นอาจจะมีคำว่า App Recover เห็นไหม ไม่ใช่ตัว EA เฉยๆนะ ถ้าตัว EA เฉยๆ คือมันจะเป็นแค่เข้าไปโปรแกรมเฉยๆ ไปที่คำว่า App Recover มันจะเป็นลักษณะเดียวกันคือล้างไฟล์ cache นั่นแหละ นึกออกไหม มันเป็นวิธีเดียวกัน แต่มันเป็น2กรณีคือ กรณีที่เข้าแอปได้กับเข้าแอปไม่ได้ ทวนใหม่นะ คนเข้าแอปได้ให้ไปที่มุมซ้ายบน เมื่อกี้เมย์ไม่แน่ใจเมย์พูดถูกหรือเปล่า บางทีชอบมุมขวาไง มุมซ้ายบนนะคะ แล้วก็บนขีด3ขีดใช่ไหม แล้วก็ไปที่การช่วยเหลือ แล้วก็กู้คืนแอป มันจะเป็นการล้างไฟล์ cache เลยจากแอปนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าหนูยังเข้าไม่ได้ด้วยซ้ำไป อ่ะ ลองดู เลื่อนที่ Start Menu ไปเรื่อยๆ จนไปเจอแฟ้ม EA นะคะ แล้วเลื่อนไปเจอคำว่า App Recover กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดล้างไฟล์ cache Clear Cache นะคะ ปุ่มตรงนี้สีฟ้า แค่นี้เองนะคะ อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นที่เว็บ Sim Community แนะนำพื้นฐานเบื้องต้นนะคะ เป็นการแก้ปัญหาช่วยเหลือเบื้องต้นที่อาจจะช่วยได้ และอาจจะเกิดเคสที่ช่วยไม่ได้ เพราะอาจจะมีปัจจัยอื่นที่เข้ามา นึกออกไหม มันอาจจะไม่ใช่แค่ปัจจัยนี้ที่มันจะสามารถแก้สำเร็จแต่อย่างที่บอกถ้าเกิดมัน accident ยังไงพื้นฐานให้ทำแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นถ้ามันมีอย่างอื่นติดปัญหา เราค่อยมาดูหน้างานกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าส่วนตัวเมย์ก็คือเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้วนะ แต่คืออยากจะบอกตรงนี้เลยว่าตั้งแต่ทำคลิปมานะ เมย์ไม่เคยเจอปัญหาเองเลย บางครั้งที่เมย์อาจจะดูตอบเหมือนพยายามให้ทดลองทำหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นการพยายามช่วยเหลือเบื้องต้นเช่นกัน ช่วยกันเหมือนกับช่วยกันเดาเคส ช่วยกันทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็พยายามให้เทสทุกวิธีทางเพื่อให้มันผ่านไปได้ด้วยดี ให้มันหายประมาณนั้นนะคะ หากสิ่งใดที่เมย์แบบพยายามช่วยเหลือแล้วมันไม่สามารถแก้ได้ ต้องขออภัยตรงนี้จริงๆ เพราะว่าส่วนตัวมาตั้งแต่เมย์เริ่มใช้ EA App หรือยังใช้ Origin อยู่ณปัจจุบัน มันไม่เคยมีเคสที่ร้ายแรงหรือว่ารุนแรงชนิดแบบว่าไม่สามารถใช้งานได้เลย แม้กระทั่ง Pop up Error ก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ ในตัวแอปนะ ซึ่งเมย์จะแบบพูดตรงคือพอมันไม่เคยเจอเคสเองอะ่ะ มันก็คือคนที่ไม่รู้จริงๆ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเมย์อาจจะไม่สามารถฟันธงได้ทุกเคสทุกกรณี แต่อาจจะช่วยเหลือได้บ้างบางเคส หากเจอปัญหาจาก ท่านอื่นโพสต์ในกลุ่มแล้ว เรายังจำได้ว่าโอเคเคสแบบนี้แก้ยังไงเมย์จะช่วยเหลือได้นะคะ แต่ย้ำอีกครั้งนึงว่าบางครั้งบางปัญหามันไม่ได้เกิดจากตัวเมย์เองเมย์จะไม่สามารถ cover ทุกอย่าง แล้วจบที่เมย์คนเดียวได้นะคะ อันนี้ก็แจ้งเพื่อทราบเฉยๆเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธี การแก้ปัญหาเบื้องต้น ไม่ว่าแอป EA จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะ แอปไม่โหลด โหมดออฟไลน์แอป ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ใส่ภาคเสริมตามที่เราซื้อ คือมันไม่โหลดอะไรเลย หรือว่ากำลังค้างหน้าดาวน์โหลด หรือเกมหายจากคอลเลกชันก็ลองวิธีล้างไฟล์แคชดูนะคะ ก็ยังไงเมย์ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณ ที่มานะคะของข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ จากเว็บ Sim Community Info นะคะ แล้วก็แอดมินที่เป็นคนโพสต์ ก็ผู้เขียนนะคะ ก็เป็น คุณ นามแฝงเนาะนามแฝง That Sims Lady นะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ที่เป็น ข่าวสารภาษาอังกฤษไว้ให้นะคะ ก็ จริงๆ เมย์ก็ไม่รู้จริง ๆ นะ แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังใช้งานนะคะ เพราะว่าจริงๆปัญหามันก็ยังมีอยู่บ้าง ก็คิดว่าน่าจะช่วยเหลือทุกคนได้ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าหาก ทำแล้วประสบความสำเร็จ มันดี มันผ่านไปได้ด้วยดี ฝากคอมเมนต์ให้เมย์ด้วยนะ เมย์จะได้รู้ว่าการ ทำการในครั้งนี้เป็นผลดียังไง นะคะ เมย์จะได้แฮปปี้ตามไปด้วย อยากให้ทุกคนแบบว่าราบรื่นกับการเล่นเกมนะคะ โอเค ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สามารถชม stream รอบดึกกับเมย์ได้ในทุกวันนะคะ ก็เจอกันได้ทั้ง Facebook และ YouTube What the Zuck Gaming ค่ะ วันนี้ลาแล้วนะคะทุกคน เจอกัน คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming 忘れないで。
ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
Somebody like me.